สายบันเทิงครัวน้าราม น้าราม เจ๊านี้น้ารามจะต๋ำกุ้ง <coughs> ต๋ำกุ้ง อันนี้จะเอาไว้แก๋ง แม่บ้านตี้จะต๋ำนั้น แม่บ้านเอาไปใส่ ไปตัดหนวดมันปะ มีมะเขือแจ้หมก หอมขาวหมก หอมแดงหมก แล้วก็มีมะกอก ต๋ำเกี๋ยครับ ต๋ำเกี๋ย ต๋ำหอม ใส่มะแข่นหน่อย ต๋ำเกี๋ย ต๋ำมะแข่นครับ <coughs> เกี๋ยกับมะแข่น หอมเตียม แล้วก็เอาหอมหมก มะเขือหมกลงไปต๋ำครับ ต๋ำกุ้ง ใส่มะเขือแจ้นักๆ เหมาะดี เขือกรอบ ต๋ำกุ้งนะครับ น้าราม อ่ะ ต๋ำมะเขือแหลกแล้วครับ หอมหมก มะเขือแจ้หมก นี่ เฮาก็ใจ๊พริกป่นเอาครับ ใจ๊พริกป่น พริกคั่วเรียบร้อยละ ใส่ไปจ้อน เอาละ เผ็ดลำมันบ่ลำ รอกุ้งครับ แม่บ้านไปตัดหนวด บ่มาจ้ะ โอ้ เหมาะขนาด หอมโซะ อ่ะ ต๋ำแหลกเรียบร้อยแล้วครับ มะเขือ อันนี้ก็มะกอกครับ เฮาซอย เอาปอก เอาเปียก เอาจิ๊นมันแล้วก็ซอย มะกอก เอามะกอกเข้าไปต๋ำเลยครับ อ้าว ใส่มะกอกไปเรียบร้อยครับ มะกอก แม่บ้านตัดกุ้งมาเรียบร้อย บ่มีอะหนวด มีแต่ตั๋วมันซุยลุย เอาทั้งหมดทั้งมวลนี่ลงไปต๋ำเลยครับ เอาลงไปในครกเลย เหมาะขนาดนัก กุ้ง กุ้ง สดๆ มาจากบ้านบุญเลิงครับ บุญเลิงนี่ทรัพยากรเยอะ ป๋าพ่อง กุ้งพ่อง อำเภอร้องกวางไง อ่ะ ต๋ำครับ อ้าว เรียบร้อย ผักไผ่ใบหอม พักไปเลยครับ เดี๋ยวก็ไปก๋นเนาะ ต๋ำกุ้ง อ้าว เรียบร้อย ยกไปเสิร์ฟ ต๋ำกุ้ง เอาแก่นมะกอกใส่ไปตวยเหิน เดี๋ยวไว้เขา เต็กหมด เต็กหมดไว้ครับ อ่ะ ยกไปเสิร์ฟ ครัวน้าราม น้าราม ว้าว ท้องฟ้าคุณโอตัวเหมือนเดิมครับ จดเข้านอกบ้านผมละวันนี้ นั่งผ่อเก๊าเต็งมดส้มไปตวย <laughs> ต๋ำกุ้งครับ ต๋ำกุ้ง อันดับแรกก็เอาแก่นมันมาเค้าก่อน แก่นมะกอก อื้อหือ อื้อหือ ขว้างเขาก็ไม่ครับ มันออก ผักกับตึม ผักกับจากสวนหลังบ้าน
อันนี้มันคือผักหยัง
หมูจัก
กับต๋ำกุ้ง
กับต๋ำกุ้งต๋ำเขียดเหมาะ จู้มัน แต่บ่ฮู้จักจื้อ เป๋นมงลงอ่ะ แก่นมะกอกออกไปละ จัดสวยๆ ถ่ายรูปสักท่า อื้อหือ เอาเด้อ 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 เนี่ย กำเข้าเป๋นมงองลงเลยครับ ต๋ำกุ้ง ขอหาข้าวปอบ่หัน อร่อยไหมครับ อื้อหือ อื้อหือ เหมาะ อื้อหือ ดีปากกั้ง เหมาะ อร่อยเลย มุมสบายๆ สไตล์น้าราม อร่อยไหมครับ หอมด้วน ครับ หอมด้วน สรุปมันคือใบอะไร อันนี้มันคือใบอะไร มันจะมีดอก กับต๋ำกุ้ง กับต๋ำเขียด อร่อยอย่าบอกใคร บ่ต้องบอกใครเด้อ ลำเดือดซาจิ้นนะครับ แล้วของมันหายาก เขียม ครัวน้าราม น้าราม อร่อยเลย